เป็นเรื่องของ liquidity problem เนาะ
ค่ะ
ที่วันนี้ทุกๆคนเนี่ยยังมองว่า EA เนี่ยยังมี liquidity problem รออยู่ เชื่อว่านะครับ liquidity problem เนี่ยจะถูกคลี่คลายผ่าน partnership bank ละกันนะครับภายใน
ค่ะ
เดือนกันยานี้ เรื่องอื่นๆที่เราคลี่คลายไปแล้วเนี่ย ราคาหุ้นผมคิดว่ามันมันน่าจะ กลับขึ้นไปในสู่ที่จุดที่มันดีกว่าเดิม ให้รอชม chapter ถัดไปดีกว่าว่า new management เนี่ยจะ drive บริษัท ไปที่จุดไหน
ในปีที่ผ่านมา EA เจอวิกฤตครั้งสำคัญ จนราคาหุ้นร่วงไปอย่างมาก เขาจะแก้ไขวิกฤตนี้อย่างไร วันนี้เรามาพูดคุยกับคุณวสุ กลมเกลี้ยง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินของบมจ.พลังงานบริสุทธิ์หรือ EA สวัสดีค่ะคุณวสุ
สวัสดีครับพี่หลินครับ
ค่ะ ต้องบอกว่า EA เนี่ยเป็นหุ้นที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันดีนะคะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับ EA เมื่อปีที่แล้ว แล้วปีนี้เนี่ยเอ่อเราจะเริ่มต้นกันยังไงบ้าง
ผมคิดว่าปัญหาหลักๆที่มันเกิดขึ้นจาก EA นะครับ มันเกิดจาก credential ของบริษัทที่มันถูกกระทบ เนื่องจากผู้ถือหุ้นเดิมนะครับ หรือคุณสมโภชเองนะครับ หรือคุณอมรเองเนี่ยที่โดนกล่าวโทษโดยกลตนะครับ ปัญหาเนี้ยนะครับส่งผลกระทบเป็นโดมิโนสำหรับ EA เองนะครับไล่ตั้งแต่ว่าหลังจากที่ท่านทั้งสองโดนกล่าวโทษเนี่ยด้วยกฎของตลาดปัจจุบันเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยถูกถอดออกจากหุ้น อี เอส จี เอิญตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ช่วงที่เรากำลังที่จะออกหุ้นกู้พอดีนะครับซึ่งเป็น Green Bond ด้วย เรา filing เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับการที่เราถูกถอดจาก อี เอส จี เนี่ยมันทำให้ เราไม่สามารถที่จะ ออกหุ้นกู้ได้ทันทำ filing ใหม่ได้ทันแล้วก็ roll over หุ้นกู้ปัจจุบันได้ทัน เรื่องดังกล่าวเนี่ยมันก็เลยส่งผลกระทบไปที่ Tris Rating ที่ปรับเกรด rating เราอย่างมีนัยสำคัญนะครับหลุดจาก investment grade ไปนะครับ โดมิโนต่างๆเหล่านี้นี่เองเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องไปที่ธนาคาร นะครับทำให้ธนาคารเนี่ย ที่ปล่อยเงินกู้ระยะสั้นเราเนี่ยหยุดการปล่อยเงินกู้ระยะสั้นนะครับ การแก้ปัญหาของ EA เนี่ยที่เราแก้มาจนถึงวันนี้นะครับหลักการก็คือว่า เราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากสถาบันการเงินหลายๆสถาบันการเงินในปีที่แล้วนะครับในการให้เงินกู้ประมาณ แปดพัน กว่าล้านนะครับเพื่อที่จะมา replace นะครับตัวเงินกู้ระยะสั้นเดิมนะครับเราก็แก้ปัญหาสภาพคล่องวันนั้นไปได้แล้วก็ต้องขอบคุณผู้ถือหุ้นกู้สองรุ่นนะครับนะซึ่ง กรุณาให้เราเนี่ยเลื่อนการชำระเงินหุ้นกู้เนี่ยทั้งสองรุ่นมาสิ้นเดือนนี้ที่จะถึงนี้นะครับซึ่งก็ต้องขอบอกว่าทั้งสองรุ่นนี้จะได้รับเงินคืนตามที่เรา promise ไว้นะครับแล้วก็ ด้วยการสนับสนุนดังกล่าวเนี่ยก็ส่งผลให้ EA เนี่ยผ่านวิกฤตในเรื่องของ liquidity ในเมื่อปลายปีที่แล้วมาได้นะครับ ธุรกิจ EV เนี่ยที่เราเดินมาจนถึงปีที่แล้วก่อนที่จะเกิดเรื่อง credential problem ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยบอกว่าเราเดินมาค่อนข้างถูกทางนะครับ
อืม
รถเนี่ยนะครับก็เริ่มทยอยขายออกไปได้นะครับเรามี product ก็คือว่ารถรถเมล์ไฟฟ้านะครับแล้วก็รถหัวลากไฟฟ้านะครับเรากำลังจะ
อืม
roll out ออกไปเนี่ยขายบริษัทโลจิสติกขนาดใหญ่นะครับแต่พอส่งผลกระทบด้าน
อืม
credential เนี่ยแล้วก็ credibility เนี่ยก็ลูกค้าเราก็เป็นกังวลว่าเอ๊ะเราจะมีเราจะอยู่ถึงซ่อมรถให้เขาหรือเปล่า
อืม
วันนี้เนี่ยพอภาพ EA เริ่มเปลี่ยนไปนะครับสิ่งที่เราทำกับสองธุรกิจนี้ในปีที่แล้วนะครับ as a new management เองเนี่ยเรื่องแรกก็คือว่าเราลด
ค่ะ
cost คือเราเห็นว่ารถเนี่ยน่าจะปล่อยไปได้ลำบากนะครับก็เราก็คงจะต้องลด cost โดยการที่เราหยุดการผลิตนะครับทั้งโรงงานแบตเตอรี่เองและโรงงานรถเอง
อืม
ซึ่งส่วนนี้ก็ save cost เราให้ประมาณสักสามร้อยล้านนะครับเรื่องที่สองนะครับที่เราทำนะครับในต้นปีนี้แล้วกันนะครับหลังจากที่เราเคลียร์เรื่องต่างๆไปได้แล้วเนี่ยก็คือว่าเราเริ่มส่ง
อืม
management นะครับเข้าไปในบริษัท
อืม
Next Point ซึ่งถือว่าเป็น
อืม
dealer รถแล้วก็เป็นบริษัทลูกเรานะครับเราส่งทั้ง co-ซี อี โอ ไปใหม่นะครับเราส่ง ซี โอ โอ ไปนะครับรวมถึงเราเลือก ซี เอฟ โอ ใหม่เข้ามานั่งประจำการนะครับซึ่งองค์ประกอบนี้เองเนี่ยนะครับเเราพยายามที่จะ turn การขายรถแบบปกติแบบที่ Next Point ขายสมัยก่อนเนี่ยนะครับให้เป็นการขายเป็นลักษณะ
ค่ะ
Green Logistics Solution
อืม
คือเรา provide total green solution ให้กับลูกค้านะครับซึ่งเราเชื่อว่าการขายลักษณะนี้เนี่ยจะส่งผลทำให้เราขายรถไปได้เร็วขึ้นซึ่งจากที่ New Management เข้าไปเนี่ยเมื่อประมาณเดือนสองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามียอดขายเข้ามาเกินกว่าร้อยคันละนะครับ
อืม
เราเชื่อว่าภายในสิ้นปีเราน่าจะระบายรถพวกนี้ออกไปได้หมดอันนี้ก็คงเป็นเรื่องของของการระบาย
อืม
inventory ที่เรามีอยู่การต่อยอดถัดมาที่จากการระบาย
อืม
inventory ก็คงเป็นการหา product ใหม่ๆนะครับเข้ามาเติม gap นะครับที่มันยังมีอยู่ซึ่งตอนนี้ทางทีมก็เร่งหา product ใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อจะ
อืม
fulfill gap ที่เป็น commercial EV ที่ยังมีอยู่ในตลาดที่เรายังไม่ได้ tap in นะครับซึ่ง
อืม
product ใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่ามันคงเข้ามาไม่เกินสิ้นปีนี้นะครับรวมถึง
อืม
inventory ทั้งหมดที่เราจะขายออกไปทั้งหมดด้วยนะครับนี่คือคงเป็น target หลักๆนะครับของเราสำหรับเรื่องตัว EV ecosystem ครับ
ค่ะ
ตัวแบตเตอรี่นะครับต้องบอกว่าแบตเตอรี่ที่ EA ทำเนี่ยมันเป็น
อืม
high efficiency battery นะครับเราเรามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า ultra fast charge technology
อือฮึ
ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมันทำทั้ง ecosystem เลยนะครับตั้งแต่แบตเตอรี่ถึงระบบชาร์จเองนะครับแล้วก็รถเอง
อืม
แบตเตอรี่เองเนี่ยวันนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยด้วย characteristic ของแบตเตอรี่ลักษณะนี้ครับ
ค่ะ
ส่งผลทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยสูงกว่าแบตเตอรี่ปกตินะครับอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าถึง
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เองเนี่ยผมคิดว่าการที่เราจะเดินธุรกิจแบตเตอรี่ได้เราคงจะต้องหา partner นะครับ
อืม
ที่สามารถช่วยเรา sourcing แบตเตอรี่เนี่ยนะครับหรือ raw material เนี่ย
อืม
ได้ถูกลงนะครับ
อืม
สองเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการช่วยเราหาตลาดใหม่ๆรวมถึงตลาดของอเมริกาเองซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกว่าประเทศจีนเองเนี่ยก็น่าจะประสบปัญหาการส่งตัวแบตเตอรี่เอ่อ
อืม ค่ะ
Energy Storage System ไปที่อเมริกาอยู่พอสมควร
อืม
นะครับสุดท้ายเองเนี่ยคงคงเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่อาจจะเป็นตัว slow charge เองเนี่ยที่ทางจีนเขาค่อนข้างเก่งกว่าเราเนี่ย
อืม
ก็อาจจะ move fulfill gap ที่เรา เก่งและ expert ที่เป็น ultra fast charge technology แบตเตอรี่ให้เข้ามามากขึ้นผมคิดว่าธุรกิจแบตเตอรี่เองเนี่ย เราคงจะเร่งหา partner นะครับเข้ามาใน
อืม
segment นี้ให้เร็วขึ้นเราคง target ที่สรุปให้ทุกอย่างได้เนี่ยภายในสิ้นปีนี่คือ
อืม
อย่างช้าที่สุดนะครับเราพยายามที่สรุปให้ได้ภายใน
อืม
คิว สาม
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าวันนี้ด้วยด้วยสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศเองเนี่ยนะครับที่มันยังไม่แน่นอนเรื่องนี้คงต้องคงต้องรอสักพักหนึ่งนะครับสำหรับสำหรับขา
อืม อืม อืม
partner
อืม
นะครับส่วนประเทศที่เข้ามาหลักๆก็ต้องบอกว่า เราคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นประเทศจีนนะครับเพราะว่า
อืมอืม
ส่วนหนึ่งเองเนี่ยเราสามารถ fulfill need ซึ่งกันและกันนะครับ
อืม
need หนึ่งเนี่ยก็คือประเทศจีนเองเนี่ยโรงงานที่จีนเขาสามารถ sourcing แบตเตอรี่ได้ถูกกว่าเรานะครับนั่นคือเรื่องแรกนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
sourcing พวก raw material ได้ถูกกว่าเรานะครับ
อืม
สองคือเขามีตลาดที่อเมริกาเองที่จะที่มาปิด
อืม อืม
gap ช่วยเราตรงนี้นะครับอันนี้มันคงเป็นสองประเด็นหลักๆที่ที่เรามองหานะครับ
อืม
สุดท้ายเองก็ต้องบอกว่าเนื่องจากรถเราเองก็เป็นแพลตฟอร์มของจีนด้วย
อืม
นะครับ การที่ collaborate ตรงนี้เนี่ยมันคงมันคงช่วยภาพเหล่านี้ให้กับรถของเราได้ดีขึ้น
ส่วนธุรกิจดั้งเดิมเราที่เริ่มแรกเลยคือธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนตรงนี้เนี่ย เอ่อ ณ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างอะคะ
คือ นับเป็นต้องบอกว่า เป็นโชคดีแล้วกันที่เราเป็น first mover ในธุรกิจพลังงานหมุนเวียน
อืม
การที่เราเป็นเป็น first mover ครับทำให้ตัว พี พี เอ เราเนี่ย ดีกว่า พี พี เอ หลายๆ พี พี เอ ที่มีอยู่ก็คือ
อ๋อค่ะ
power purchase agreement นะครับที่เรามีอยู่เพราะว่า พี พี เอ เราเนี่ยมีจุดเด่นอยู่หลักๆนะครับอยู่ที่อยู่สองเรื่อง
ค่ะ
เรื่องแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็น perpetual พี พี เอ ก็คือต่อได้ทุกๆห้าปีก็จะต่อไปเรื่อยห้าปีห้าปีต่อไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้น stream of cash flow ที่เข้ามาเนี่ยมันก็เหมือน indefinite มันก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับเรื่องที่สองเนี่ย
อืม
ค่าไฟที่ถูกเขียนไว้ใน พี พี เอ เนี่ยมันถูกเขียนไว้เป็นลักษณะ ค่าไฟแบบ wholesale ที่การไฟฟ้าขายสู่ลูกค้านะครับ
อืม
งั้นค่าไฟเนี่ยเป็นแบบ floating ตาม economic อยู่แล้วนะครับ
อืม ๆ
ค่าไฟลักษณะนี้เนี่ยจริงๆปัจจุบันเนี่ยแพงกว่าค่าไฟที่เป็น พี พี เอ ใหม่ด้วยซ้ำนะครับทั้งทั้งโซล่าแล้วก็
อืม
wind เอง
ค่ะ
อันนี้ก็คงเป็นสองเรื่องที่ผมคิดว่าเราเราน่าจะได้เปรียบคนอื่น
อืม
สุดท้ายเนี่ยผมต้องบอกว่า ตัวบริษัทนะครับที่ดูแลเรื่อง maintenance ทั้ง wind แล้วก็ทั้งโซล่าเองเนี่ยก็เป็น partner เรานะครับตัวตัวโซล่าเนี่ยเป็น in-house นะครับ
อือฮึ
ตัว wind เป็น partner เราเองนะครับ
อือฮึ
ซึ่งการดูแลแล้วก็ maintenance เนี่ยถ้าถ้าพี่สังเกตดูนะครับว่า performance ของ wind เราและโซล่าเราเนี่ย
อืม
outperform ทุกบริษัทในตลาดวันนี้
อืม ณ วันนี้เนี่ย เอ่อ ตัวธุรกิจโรงไฟฟ้าเองเนี่ย ก็ยังเป็นรายได้หลักให้กับเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างปีนี้เนี่ยเข้ามาสักประมาณเท่าไหร่คะ
ผมว่าตัวเลขปีนี้น่าจะประมาณหมื่นล้านนะครับเออแล้วก็จริงๆแล้วส่วนที่เป็น
อืม
adder มันทยอยหมดก็จริงแต่กว่าจะหมดที่ประมาณสักห้าปีนะครับ revenue อาจจะเหลือสัก
อืม
ห้าพัน กว่าล้านนะครับ
อืม อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยธุรกิจโรงไฟฟ้าครับเราก็ยังมีธุรกิจเอ่อที่เราเข้าไปใหม่ก็คือ
ค่ะ
Waste to Energy
ค่ะ
นะครับ Waste to Energy เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเอ่อปีเดือนนี้เราจะเปิดดำเนินการที่เกาะล้านนะครับเป็นระบบ
อืม
Waste Management ซึ่งซึ่งเราเชื่อว่าด้วย philosophy ของเราตั้งแต่เปิดบริษัทมาครับ คือเราต้องการที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับ be a better place to live basically ก็คือทุกอย่างต้อง sustain มากขึ้นนะครับ
อืม
ปัญหาที่เราเห็นในประเทศเนี่ยก็จะเห็นว่าตามเกาะต่างๆซึ่งประเทศเราเนี่ยเป็น tourism เนาะ
อืม
แล้วก็การกำจัดขยะของแต่ละเกาะเนี่ยทำได้ยังไม่ดีเป็นกองขยะขนาดใหญ่ซึ่งพอเราเห็นตรงนี้เนี่ยเราเห็น
อืม
gap ว่าเอ้ยถ้าเรามาช่วยทำตรงนี้เนี่ยมันคงจะทำให้ประเทศเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ
อืม
ก็โรงแรกก็จะเปิดดำเนินการอ่าสิ้นเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
โรงที่สองก็คือที่ภูเก็ตนะครับที่ภูเก็ตเองเนี่ยเราชนะ
ค่ะ
bidding ไปแล้วตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่
ค่ะ
นะครับอันนี้จะเป็น waste to energy ก็คือ
อืม
เอาขยะชุมชนเนี่ยมาทำพลังงานนะครับก็
อืม
more sustain นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งที่เราชนะไปแล้วก็คือที่ปทุมธานีนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นเป็น segment ใหม่แหละที่เราคิดว่าเราจะเข้าไปช่วยเปลี่ยนประเทศเวลาเราเข้าไปอะครับในแต่ละที่เนี่ยต้องบอกว่าเราเข้าไปทั้งองค์คาพยพสมมุติเราเข้าไปที่ภูเก็ตเนี่ยแทนที่เราจะเข้าไปแค่ตัว Waste to Energy เนี่ย
อา ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยรถเมล์และไฟฟ้าที่ภูเก็ตเราก็ขายให้ภูเก็ตพัฒนาเมืองเข้าไปแล้วนะครับแล้วเขาก็เอารถเราเนี่ยไปวิ่งนะครับ
อืม อืม
เรากำลังจะมี charging infrastructure นะครับที่แถวสนามบินนะครับเพื่อ
ค่ะ อืม
support ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราพยายามจะเปลี่ยนให้มันเป็น green ecosystem นะทั้งทั้งระบบนะครับในแต่ละที่ที่เราเข้าไป
อืม ที่สำคัญคือในเรื่องของฐานะการเงินสภาพคล่องของ EA ณ วันนี้เนี่ย ตอนนี้ดีขึ้นเป็นลำดับยังไงบ้างอะคะ
คือวันนี้สำหรับเรื่องการบริหารจัดการด้านการเงินเองอะครับต้องบอกว่าเราเราพยายามจะหา partner bank
อื
ที่เข้ามาช่วยเราในการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ซึ่ง progress ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรามีตัวแล้วล่ะที่ที่เป็นธนาคารแห่งหนึ่งที่
อืม
เขาอยากจะเข้ามาสนับสนุนเรานะครับ
อืม
ซึ่งการสนับสนุนในครั้งนี้ก็คงจะทำให้ EA สามารถ self sustain ไปได้ในระยะยาวนะครับ
อืม
ที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วเองก็จะเห็นว่าสถาบันการเงินเกือบ สิบ แห่งก็สนับสนุนเรานะครับ
อืม
หุ้นกู้ทั้งสองรุ่นก็ให้เราเลื่อนสำหรับผู้ถือหุ้นเองนะครับ
อืม
ก็ได้เพิ่มทุนและสนับสนุนเรา
อืม
ผ่านหุ้นเพิ่มทุนนะครับ อาร์ โอ มาต้นปีประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย ล้าน และจริงๆก็
ค่ะ
oversubscribe ด้วยสำหรับส่วนนั้นนะครับ
อืม
เรากำลังจะหา partnership bank เพื่อที่จะมารวมกับเราเนี่ย แล้วต่อไปเนี่ยจะ drive เราเนี่ยขึ้นไปสู่อีกจุดหนึ่งในอนาคตนะครับ
อืม อืม
ซึ่งจุดนี้มันคงมันคงดีขึ้นเยอะนะครับกว่าปัจจุบันที่เป็นอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็ แบงก์ต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะทยอยเข้ามาเรามากขึ้นนะครับก็จะทยอยเข้ามาสนับสนุนเรามากขึ้น
อืม อืม
ผมว่าปัจจัยหลักๆที่กระทบหุ้น EA มันมีอยู่สามเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งเนี่ยมันคงเป็นเรื่องของตลาด พี ตลาดโดยรวมนะครับอันนี้
อืม
ผมว่าทุกคนกระทบหมด เรื่องที่สองเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องความ uncertainty ในเรื่องของ new management
อืม
ผมว่าวันนี้ new management ก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วล่ะว่า โซฟาที่ผ่านมาเราฝ่าวิกฤตด้วยกันมาได้ สุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของต้องบอกว่าเป็นเรื่องของ liquidity problem เนาะ
ค่ะ
ที่วันนี้ทุกๆคนเนี่ยยังมองว่า EA เนี่ยยังมี liquidity problem รออยู่นะครับ
ค่ะ
เชื่อว่านะครับ liquidity problem เนี่ยจะถูกคลี่คลายผ่าน partnership bank ละกันนะครับ
ค่ะ
ภายใน เดือนกันยายนนี้นะครับ
ค่ะ
งั้นถ้าสามองค์ประกอบนี้มันมาด้วยกันประกอบกับ intrinsic value ของเรานั่นก็คือผลประกอบการที่มันดีนะครับ ซึ่งจุดหนึ่งเนี่ยอยากให้นักลงทุนทุกคนมองก็คือ ปีที่แล้วเนี่ย cash flow from operation เราเนี่ยบวกเกือบเกือบ แปดพัน ล้านนะครับ
อืม
ซึ่งบริษัทที่มี cash flow from operation บวกเยอะขนาดนี้ไม่ใช่บริษัทที่มีปัญหา
อืม
นะครับ
ค่ะ
ปีนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าตัวเลข cash flow from operation เนี่ยก็คงไปอยู่ในทำนองลักษณะเดียวกัน
อืม
งั้นจุดนี้เองเนี่ยมีทั้ง intrinsic value และเรื่องอื่นๆที่เราคลี่คลายไปแล้วเนี่ย ราคาหุ้นผมคิดว่ามันมันน่าจะ กลับขึ้นไปในสู่ที่จุดที่มันดีกว่าเดิม ผมเชื่อว่าเอ่อ as a new management เองนะครับแล้วก็สิ่งที่เราแก้ปัญหาให้กับบริษัทถึงทุกวันนี้เองเนี่ย crisis ที่ผ่านมา จนถึงวันนี้ มันสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าตัว new management เองนะครับและตัวบริษัทเองมีคุณค่านะครับ แล้วก็จากการพิสูจน์หลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะมีpartner ใหม่ ๆ ที่เข้ามาคุยกับเราตลอดเวลานะครับ ประกอบกับ มีทั้งสถาบันการเงินที่เข้ามาคุยกับเรา เรื่องต่างๆ เหล่านี้ ผมเชื่อว่า EA เนี่ยยังเป็นถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยครับก็ยังเป็น ก็ยังเป็นผู้หญิงที่สวยนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ
อืม
ทุกวันนี้อาจจะต้องอาบน้ำนิดนึงนะครับ หรือเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าใหม่แต่งหน้าทาปากหน่อยนะครับ
ค่ะ
เพื่อกลับมานะครับสวยเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจุดนี้นี่เองเนี่ยก็อยากจะให้รอชม chapter ถัดไปดีกว่าว่า New Management เนี่ยจะ drive บริษัทไปที่จุดไหน
วันนี้ทาง EA ก็ได้มาฉายภาพถึงการผ่าน crisis แล้วก็ก้าวต่อไปของ EA ในบทใหม่
ครับ
ที่เราจะต้องติดตามดูนะคะว่าจะเป็นยังไง
ครับ
นะวันนี้ทางสำนักข่าว InfoQuest ก็ต้องขอขอบคุณคุณวสุมากนะคะ
ขอบคุณพี่หลินครับ
ค่ะแล้ววันนี้เราสองคนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ